สวัสดีจ้าพี่น้อง
ติดอยู่เลย
จักเพลงหยัง
เพลงบ่ติด
ติดบ่
ติดบ่
บ่ตูบ่ฮู้บ่ติดดอกมันบ่คือดึง
แม่เพลงอะไรที่เราไม่รู้ก็คือ
เดี๋ยวสิเราต้องไปหาไปสวัสดีพี่ๆก่อน
อะไรที่เราไม่รู้คือไม่ติด
ไปเช็คซาวด์ก่อน
ไปก่อน
ตัวเองก็เอาไว้นี่ก่อนก็ได้ อันนี้ก็เอาไว้นี่ก่อนก็ได้
หน้าเหลียบ่ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวค่อยมา
หน้าเหลียแฮงบ่
ทาแป้ง
มึงบ่ได้แป้งมาอยู่แล้วว่าติ
ก็บ่เลยดอก
เหลียก็เหลียโลด
ตัวเองเอามาอยู่ไม่ใช่เหรอแป้ง
คนเหลีย
เอามา
บ่ทาดอกบ่ทาดอก
แป้งฝุ่นนี่ล่ะ
มันสิออกลอกก่อน
เออไป
สีผิวนี่นะ
ตัวเองคือ
ข้างในกล่องเนี่ย
ข้างหน้า
ข้างหลัง เออ มาครับ พิง
เป็นหยังกันเนาะสองอาหลาน มาบ่บู
เหลือน้ำมนต์
ก็ไปใส่นอกไปเลย
ค่อยกี่ขั้นเรียกกันเลยนั่นเลย เดี๋ยวค่อยเอามาใหม่กัน
แทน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  ไปบ่ลากไปบ่หนักติ
ไปเขาอยู่ มันมีหมอง เขาลืมกระจกมาว่าอยู่
อ่า มื้อนี้นะคะ ผู้ใดที่ยังไม่ทันได้เข้ากลุ่มปิดนะคะ ซื้อบัตรจองบัตรเอ้ยซื้อบัตรซื้อตั๋วได้นะคะ หน้า ไบโอน้องมานะนะคะ
ว่าแล้วลืมยังแม่
หรือยังอีกแล้ว
น้องมานะลืมอะไรอีก แต่คอนเทนต์อะไร
หรือยังอีก
ไปลืมกระจกไปซื้อกระจกเลยบัดนี้
รอบก้อนกับลูกกระจก
เอากระจก
ไปพี่น้อง ภารกิจไปซื้อกระจกทีนี้ ไปซื้อกระจกผู้เดียววะเนี่ย เพราะว่า ให้พ่อพ่อยเพิ่นเฮ็ดมาลัยกับรออัดคลิปตอนน้องเซ็กซาว มื้อนี้ เดี๋ยวแคทสิอัดคลิปให้เบิ่ง รอบนี้อะ คืนนี้อะต้องรีบเข้ากลุ่มปิด รับเชิญน้องมานะ แล้วก็เอ่ยไอหลายๆคน นะพี่น้องมื้อนี้ หลายคนแฮงศิลปินมาร่วมแจม ศิลปินรับเชิญ ผู้ใด อยากเข้ากลุ่มปิด แต่ว่า ซื้อบ่เป็นก็สามารถทักหาน้องมานะหรือว่า ทักหาน้องมานะก็ได้ซื้อบ่เป็นเดี๋ยวน้องมานะซื้อให้ บ่ซักก็ต้องทักเอาลิงก์น้องมานะแชร์ลงอยู่ดอกแม่ ลิงก์กดซื้อกลุ่มปิดเนาะ บางยายก็โทรมา อันนี้ซื้อปลั๊กไฟมานำ เพราะว่ารอบก่อนมานั่น มันมีตัวเชื่อมปลั๊กสามตาบ่ แต่ว่ารอบนี้มา เฮามาก่อนหมู่ก็เลยบ่ฮู้ว่าเชื่อมอิหยังอิหยังจั่งใด ก็เดี๋ยวไปหาซื้อปลั๊กไฟกับกระจก ปลั๊กไฟเป็นสองตาเนาะ ตัวเสียบสองตา แต่ว่าไคอยู่หม่องที่เพิ่นอันนี้มันเจริญเนาะ มันอยู่ใกล้ๆ หม่องอันซื้อของมันบ่ไกล เดี๋ยวแคทสิอัดคลิปตอนน้องเช็คซาวด์ หรือว่าอัดตอนน้องแสดง แต่ว่าตอนน้องแสดงอาจสิได้ชมมื้ออื่นเช้า หลังจากที่เพิ่นไลฟ์สดจบอิหยังเรียบร้อย แคทก็จั่งสิลงมื้ออื่นเช้าเนาะ เป็นมื้อถัดไปให้เบิ่ง ส่วนแม่ๆ ที่อยากดูสดๆ ก่อนก็สามารถเบิ่ง ผู้ใดอยากเบิ่งแบบครบชุดน่ะ เบิ่งได้ แต่ของแคทอะ อาจจะอัดเป็นบางตอน ไม่ได้อัดหมด อัดเป็นบางตอน อัดเฉพาะที่น้องได้ร่วมแสดง หรือว่าเป็นช่วงที่บ่แม่นเพลงลิขสิทธิ์ เหมือนบางอย่างนี่ อาพลอยอัดอยู่ อาพลอยลืม เป็นเพลงของมนต์แคนเนาะ มันเป็นลิขสิทธิ์อยู่แล้วของมนต์แคน สาวลาวใต้ อาจจะเป็นลิขสิทธิ์แดงเลยล่ะดิ แดงเลือดเลย อันนี้ก็สิมีมามื้อนี้วันที่ 2 แล้วก็จะมาเจอกันกับน้องมานะอีกทีก็คือเปิดวง 21 เปิดวง 21 21 เปิดวงกะ 21 เปิดวงแล้วก็หยุดไป แล้วก็ไปต่องาน 26 27 29 หยุด แล้วก็ 30 30 แล้ว 30 แล้ว เดือนหน้า ตั้งแต่วันที่ 1 อะ ยิงยาว กทม. กทม. น่าสิ เดาๆ เบิ่งเกือบ 15 มื้อนี่ล่ะ แต่ว่ามันเป็นของกำนันแกะแล้วก็ป๋าช่วยเนาะ แต่ว่าเพิ่นจะเอาไปลงหม่องใดต้องรอติดตาม เอาละพี่น้อง จั่งซั้นคลิปนี้แคทก็สิขอฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อน คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้ะ เดี๋ยวแคทไปหาซื้อของให้น้องก่อน เดี๋ยวแคทไปฮอดน้อง แคทก็สิอัดคลิปอัปเดตพี่น้องไปทีละช็อตละช็อต